สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ เข้าสู่ part ที่สามนะ สำหรับครบรอบเจ็ดปีของเกมนี้นะครับอ่าผมก็ เก็บตั๋วฟรีนะจากกิจกรรมมาครบแล้วนะผมห้าสิบใบ นะครับเราก็จะมาเปิดตู้นี้กันนะผม เป็นตู้เอ่อที่เขาจะแจกตัวละครไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดตัวนะ แล้วก็จะได้ แอล อาร์ นะผม การันตี แอล อาร์ ไปเลยสามตัว นะครับส่วนตัวผมนะผมว่าเอ่อในกิจกรรมที่เราต้องไปเล่นอะ ถ้าถามว่า quest ต่างๆเนี่ยถามว่ามันยากไหมผมว่ามันก็ง่ายๆเนาะ เออแต่มันจะมีบาง quest ที่แบบ ต้องใช้เวลาหน่อยเออพวกเอาตัวละครไปปั้น นะครับเอาไปเปิดเส้นทางให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วก็ เอาไป อี ซี เอ อะไรพวกเนี้ย เออก็เป็น quest ที่ต้องใช้เวลาหน่อย นะครับแล้วก็ quest ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็เล่นๆไปมันก็ปลดล็อกเองอะนะครับ คือบาง quest เนี่ยผมเล่นไปผมไม่ได้อ่านด้วยนะมันปลดของมันเอง นะครับเออก็เป็นตู้ที่ คุ้มนะคุ้มคุ้ม ครับตัวละคร แอล อาร์ ในตู้ก็ น่าจะดูตรงนี้เนาะ อ่ะนี่นะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ แอล อาร์ ในตู้นะผมก็ ยังไม่มีซะส่วนใหญ่คือเยอะเลยอะ ที่ยังไม่มีนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่นมาได้ประมาณเดือนกับอีกเกือบเกือบสองเดือนนะเอาง่ายๆเออเกือบเกือบสองเดือนนะที่ผมเล่นเกมนี้มาแบบเออจริงจังครับ ตัวที่ผมมีแล้วก็จะมีจาเนมบ้าตัวนี้นะครับเออในตู้นี้ จาเนมบ้าแล้วก็ โกคูตัวนี้นะครับเออโกคูตัวนี้ นะครับนี่ผมมีแล้ว ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยผมยังไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้น ตัวไหนก็ได้ครับเออยังไงมันก็เป็นของฟรีจากกิจกรรมอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เสียเพชร โอเค เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะผมต้องกดกันยาวๆเนาะ <laughs> เจ็ดสิบเจ็ดตัวเนี่ย มาครับผม เอาเลย กดไป อืม โกคูเบจิต้าครับ ฟิวชั่นไหมสักหน่อยเออ อ่าเป็นร่าง blue อ่ะ นะครับเป็นร่าง blue อืมยังไงก็ได้ แอล อาร์ อยู่แล้วครับอย่างน้อยสามตัว เออเบจิต้าเฮ้ย แอล อาร์ มาตัวแรกเลยว่ะ เออโอเค เบบี้เบจิต้า เฮ้ย แอล อาร์ ไม่ได้ตัวนี้ เฮ้ย แอล อาร์ โอเคสองตัวละ อ่า โอเค เบจิต้านะครับ งั้นก็แปลว่าผมน่าจะได้ แอล อาร์ เนี่ยอย่างต่ำตอนนี้อย่างน้อยห้าตัวเนาะ เออเพราะว่าตัวที่มันการันตีน่าจะได้ตัวตัวสุดท้ายนะครับ เออเป็นสามตัวสุดท้ายเนาะสำหรับ การันตีนะครับโอเค อ่ะกดเรื่อยๆครับ จิ้มเรื่อยๆเลย นะครับเออ ซาตาน นะครับ เอส เอส อาร์ อ่าโอเทนคุส คิวโค อืม ยาวๆ กดยาวๆ อืม จอมานบูพิโกโล อันนี้ผม ไม่ได้นับเลยนะว่าเปิดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เออ จิ้มรัวๆเลยนะครับเนี่ย อืม มาดัก เอส อาร์ เอเซียแมน อืม จิ้มรัวๆ จิ้มรัวๆเลย จิ้มกันจนแบบ เมื่อยมือนะครับตอนนี้ อืม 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 อ่า คูลเลอร์ อืม ทั้งเซโน่ อืม จิ้มกันมันเลยทีเดียว อือหือ อือหือ ยังไม่ถึงสามตัวสุดท้ายนะครับ เอ้ย มาแล้ว อันนี้น่าจะ ถึงสามตัวสุดท้ายนะ เคฟล่าแอนด์เคลตัวนี้ผมน่าจะมีแล้วนะครับ เออ อ่า Android เจ็ดสิบแปด ตัวนี้ ยังไม่มี ก็อีกตัวหนึ่ง เป็นโกคูกับพิโกโลนะครับ โอเค หมดแล้วมั้ย น่าจะหมดแล้วเนาะ โอเค เกลี้ยงนะ หมดแล้วผมก็ได้มาห้าตัวนะครับ สำหรับ แอล อาร์ นะครับ ก็ การันตีสามตัวเนาะ แล้วก็ เอ่อ ที่ได้จากดวงสองตัวนะครับ ตัวนี้ผมน่าจะมีแล้ว เออ มีแล้วนะครับ แอล อาร์ ตัวนี้ เออ มีแล้ว มีแล้ว นะครับ อันนี้ยังไม่มี โอเค ยังไงมันยังไม่มีก็เอาไว้ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวเขาไปปั้นอ่ะ ผมขอล็อกไว้ก่อนแล้วกัน ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ก่อน ค่อยไปปั้นทีหลัง อืม อันนี้รู้สึกจะเป็นโกคูหมัดมังกรหรือเปล่า อ่า ใช่ครับ อย่างเท่เลยตัวนี้ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาห้าตัว นะครับผม ผมก็ยังไม่มีสี่ตัว นะครับ มีแล้วตัวเดียวก็เดี๋ยวเอาไปเปิดเส้นทาง โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ